สวัสดีครับตาชัยม่วนดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแนวสับหลุมปลูกต้นไม้ครับนี่ แบบเป็นใส่ค้ำดันดิน แล้วก็ตัวนี้เราก็เฮ็ดให้มันสวยหน่อยหนึ่งครับ ด้านบนนี่สิใหญ่หน่อยหนึ่งครับ เวลาเราดันดิน ดินมันก็สิดันขึ้นมาข้างเทิงครับ มันจะมีด้าม ด้าน เดี๋ยวตอนด้ามเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ อ้าว จักมันยาวครับ ครับ ตัวนี้เราก็เชื่อมเป็นลักษณะนี้แหละครับ ไว้เป็นตัวกด เวลาดินมันขึ้นมา มันสิได้บ่คาครับ แล้วเรากดแล้วดินมันสิเด้งขึ้นมานี่ เราก็ใส่ด้ามตัวนี้ครับ ใส่ด้ามไปกดครับ ประมาณ ความยาวทั้งหมด 80 เซนครับ ความสูงที่มาฮอดตัวกดครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้เราก็เชื่อมใส่นี่ครับ ครับ
งามเนาะ ใช้เวลาโดนส่ำไถเลยค่ะ โดนกว่าไถอีก เหล็กก็แพงกว่าไถอีก ตัวกลมๆ อะ
ครับ ตัวนี้ก็อุปกรณ์สับปลูกผักปลูกต้นไม้ก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วครับ นี่ตัวกดตัว คันแม่นคนที่สั่งแบบเฮ็ดตัวเหยียบผมก็สิเฮ็ดให้ครับ แต่นี่เพิ่นสั่งมานี่ผมก็เฮ็ดให้แบบนี้ครับ ถ้ามีตัวเหยียบเราก็ต้องเชื่อมใส่บนนี้ครับผมครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามคลิปตาชัยม่วนดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ตาชัยม่วนดีครับ มื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆ ครับ